ในช่วงชีวิตหนึ่ง เราจะเจอผู้คนมากมาย แต่มีคนอยู่สามคนที่เราต้องพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆ คนแรกคือคนเก่ง คนเก่งจะทำให้เรารู้สึกทึ่ง ทำให้เราได้เรียนรู้วิธีคิดวิธีทำงานของเขา ซึ่งจะทำให้เราเก่งตามไปด้วย คนที่สองคือคนดี คนดีจะทำให้เรารู้สึกถึงสัมผัสของความสงบร่มเย็น ความรู้สึกที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น คนสุดท้ายคือ คนมีความสุข คนมีความสุขจะทำให้เราสุขใจไปด้วย เพราะเขาจะมองอะไรในมุมบวกเสมอ พลังแห่งความสุขจึงกระจายเข้าสู่ตัวเราด้วย ชีวิตเราจะเก่งดีและสุขใจได้ หากเราเลือกอยู่ใกล้คนเก่ง คนดี คนมีความสุข ยิ่งอยู่ใกล้เรายิ่งเก่ง ยิ่งคบหาเรายิ่งดี ยิ่งพูดคุยเรายิ่งสุขใจ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับคนที่เราเลือกคบ กัลยาณมิตรทั้งสามคนในชีวิต ที่เราต้องพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆ